five Minute Podcast Improve Every Minute Brought to you by
ศรีจันทร์แป้งม่วง Gen ทู คุมมันนาน สิบสอง ชั่วโมง ปกป้องผิวจาก พี เอ็ม สองจุดห้า อัปเกรดเพื่อผู้หญิงทุกลุค
สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะ และเรายังอยู่กับ TheFrame นะครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องของ Spotlight Effect นะครับ ปรากฏการณ์ Spotlight นะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะฮะ เอ่อ เริ่มเรื่องนี้ก่อนนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เนี่ยนะครับ มีซีรีส์เรื่องหนึ่ง ชื่อว่า Buffy the Vampire Slayer นะฮะ คนรุ่นผมนี่รู้จักแน่นอนนะครับ ดังมากๆเรื่องนี้นะครับ ซึ่งเป็นชื่อเดียวกันกับภาพยนตร์และได้รับความนิยมไปทั่วโลกนะครับ มีฉากหนึ่งที่บัฟฟี่สาวผมทองพูดกับเอมิรินแวมไพร์ที่มีแขนข้างเดียวไว้ว่า I'm fine but you are obviously having a bad hair day นะครับคำว่า bad hair day นี่มันเป็นสำนวนนะฮะมันเป็นสำนวนที่แปลว่าแบบวันนี้เป็นวันแย่ๆ คุณเคยมีไหมวันที่ตื่นมาแล้วแบบไอ้นู่นไอ้นี่ก็ไม่ได้ดั่งใจสักอย่างเช่นสมมุตินะครับ ตื่นมาเสร็จปุ๊บอ่ะน้ำอุ่นที่เคยใช้ได้อยู่ที่บ้านเสียนะครับ ออกมาจะสตาร์ทรถหากุญแจรถไม่เจอ นะฮะสตาร์ทรถออกมาเสร็จปุ๊บลืมมือถืออะไรเงี้ยนะครับเขาเรียกว่า bad hair day นะครับ แม้ไม่อาจจะรู้ว่าคำคำนี้เริ่มใช้ได้เมื่อไหร่ แต่ก็ มันโด่งดังมากนะฮะจากบทพูดของบัฟฟี่นี่แหละนะครับ ซึ่งเหมาะจะใช้แสดงความรู้สึกโดยการชี้ผมตัวเองแล้วก็ทำหน้าแบบเซ็งๆนะครับ จริงๆเนี่ยในวันที่สมมติยกตัวอย่างนะครับเอาเอาวันที่เราตื่นมาแล้วก็แบบ แชมพูหมด นะฮะ คุณเหลือแต่สบู่คุณทำไงครับถ้าจำเป็นต้องสระผมอ่ะก็อาจจะใช้สบู่สระผมแล้วไปทำงานนะครับ คนรอบตัวเราเนี่ยไม่มีใครรู้และสังเกตเห็นความจริงเรื่องนี้เลย นะฮะ แต่เราจะบ่นกับตัวเองว่าวันนี้เป็น bad hair day ประมาณว่าแบบ รู้สึกร้อนตัวไปก่อนทั้งที่ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราสระผมด้วยสบู่หรือแชมพูนะครับหรือแม้แต่ว่าวันนี้เราสระผมมาหรือเปล่านะครับนอกจากว่าโอ้โหสภาพผมเรามันแย่จริงๆเนี่ยนะฮะ เพราะว่า ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมนุษย์คนอื่นสนใจเรื่องพวกนี้น้อยกว่าที่เจ้าตัวคิดเยอะมากนะครับ แต่คนเราก็ยังเข้าใจผิดว่าวันนี้ จะมีแต่คนมองผมฉันเราจะรู้สึกแบบนั้นนะบางทีถ้าเรามีอะไรสักอย่างที่เราไม่ค่อยมั่นใจอ่ะ เราจะรู้สึกว่าคนทั้งออฟฟิศหรือว่าทั้งห้องเรียนเนี่ยมองเห็นแต่เรื่องนี้ของฉันแน่สมมตินะครับว่าเรามีสิวอยู่บนจมูกเนี่ยนะผมเคยมีนะฮะ เหมือนแบบรูดอฟเลยอ่ะปลายจมูกเลยนะคือตรงแบบ ตรงปลายจมูกเลยอ่ะแล้วก็แบบสิวเนี่ยเหมือนรูดอฟแล้วผมก็รู้สึกว่าช่วงนั้นก่อนสิวหายนี่คือแบบไม่มั่นใจมาก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโอกาสที่มันจะคนเห็นหรือว่าสะดุดตาเยอะๆเนี่ยมันน้อยมากนอกจากมันเป็นเรื่องที่แบบโอ้โห ใหญ่โตมโหฬารจริงๆนะครับ ก่อนออกไปทำงานเนี่ยสิ่งที่คนทำงานมักมีปัญหาที่สุดคือวันนี้จะใส่อะไรไปทำงานดีนะครับแม้ว่าจะมีเสื้อผ้าเต็มไปหมดแต่ถึงเวลาก็รู้สึกว่าหงุดหงิดไม่มีอะไรให้ใส่นะครับเพราะคนต้องคิดแน่ๆเลยว่าชุดนี้จะซ้ำหรือเปล่าเอ๊ะวันนั้นเพิ่งใส่ไปไหมนะครับการซื้อเสื้อผ้าใหม่ ก็ช่วยได้ไม่นานเพราะว่าเดี๋ยวตื่นเช้ามาก็คิดว่าไม่มีเสื้อผ้าใส่อีกแล้ว อันนี้เป็นจริงมากเลยสำหรับคนที่ต้องไปออกงานตอนเย็นๆบ่อยๆก็จะรู้สึกว่า อุ๊ยชุดนั้นใส่ไปแล้วแล้วไม่อยากใส่ซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ความเข้าใจผิดอันเนี้ยที่เรารู้สึกว่าทุกคนกำลังต้องสนใจเรื่องที่ฉัน มีปัญหาอยู่แน่ๆเนี่ยเขาเรียกว่า spotlight effect นะครับซึ่งเราคิดว่าตัวเองเป็นที่สนใจจากคนอื่นเหมือนกับเป็นนักแสดงนำบนเวทีที่มีสปอตไลท์ส่องอยู่เสมอทุกครั้งที่นักแสดงเคลื่อนที่นะครับแสงสปอตไลท์ก็จะตามไปด้วย ผู้ชมจะมองเห็นการเคลื่อนไหวทุกอย่างเลยนะครับ ละเอียดเป๊ะนะครับใส่รองเท้าอะไรชุดอะไรพูดว่าอะไรสีหน้าอะไรนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย ในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยนะฮะคนเราเนี่ยไม่ใช่นักแสดงนำในโรงละคร แต่เรามักจะเข้าใจผิดว่าตัวเราเนี่ยกำลังได้รับความสนใจจากบุคคลรอบข้าง เหมือนกับเป็นตัวแสดงนำในตัวละครนะครับแล้วเราก็จะค่อนข้างจะใส่ใจกับเรื่องนี้มากๆจนเกินความเป็นจริงไปเยอะมาก การทดลองของอาจารย์โกโลวิชนะครับที่มหาวิทยาลัยคอร์เนลเนี่ย ก็ทำร่วมกับนักศึกษาปริญญาโทของอาจารย์เนี่ยนะครับ แสดงให้เห็นถึงลักษณะของ Spotlight Effect ได้เป็นอย่างดีนะฮะ ใครที่อายุเกิน สี่สิบนะคงพอจำนักร้องชาวอเมริกันชื่อ Barry Manilow ได้นะครับ โดยเฉพาะเพลง This Can't Be Real นะครับที่เขาร้องคู่กับ Olivia Newton-John คงเคยได้ยินมาบ้างนะฮะแม้ว่าเพลงนี้จะไม่ได้รับการประเมินที่ดีนักจากนักวิจารณ์ดนตรี แต่ว่าแผ่นเสียงก็ขายไปได้เยอะพอสมควรนะครับทั่วโลก แมนิโลยังทำเป็นเพลงประกอบโฆษณาทางโทรทัศน์และขับร้องเองด้วย เนื่องจากเป็นเพลงที่ไม่ได้รับความนิยมนักเวลานักศึกษาอยู่น้อยๆต้องใส่เสื้อยืดรูปแมนิโลก็จะค่อนข้างเขินอาย อาจารย์โกลวิชให้นักศึกษาคนหนึ่งที่เข้าร่วมการทดลองนี้ใส่เสื้อยืดของแมนิโล แล้วเดินเข้าไปในห้องที่มีนักศึกษาประมาณ สี่ถึงหก คนรออยู่ หลังจากนั้นก็ให้นักศึกษาใส่เสื้อยืดของแมนิโลคะเนดูว่าจะมีนักศึกษาในนั้นสักกี่คนที่สังเกตว่าเขาใส่เสื้อตัวนี้นะครับ แล้วถามนักศึกษาที่อยู่ในห้องทดลองว่านักศึกษาคนนั้นใส่เสื้ออะไรผลปรากฏที่ได้คือ นักศึกษาที่ใส่เสื้อยืดแมนิโลคาดการณ์ว่าจะมีคนประมาณสักร้อยละสี่สิบหกของนักศึกษาที่อยู่ในห้อง ทายถูกว่าตัวเองใส่เสื้อยืดรูปนี้อยู่แต่ความเป็นจริงแล้วมีแค่ร้อยละยี่สิบสามเท่านั้นเอง ต่อมาผู้วิจัยก็ ให้นักศึกษา ใส่เสื้อที่มีภาพของดาราตลกชื่อดังนะครับเจอร์รี่ไซน์เฟลด์นะฮะ เอ่อทำการทดลองแบบเดียวกันผลออกมาก็เป็นแบบเดียวกันเลยนะฮะ มีนักศึกษาแค่ร้อยละแปดเท่านั้นเองที่จำได้ว่านักศึกษาคนนั้นใส่เสื้ออะไร เอ่อแต่นักศึกษาที่ใส่เสื้อยืดที่มีหน้าของเจอร์รี่ไซน์เฟลด์อยู่เนี่ยคาดว่าจะต้องมีคนทายถูกถึงร้อยละสี่สิบแปดซึ่งมันแตกต่างกับความเป็นจริงมากครับ บางครั้งเราก็กังวลว่าใส่เสื้อผ้าแบบนี้จะเป็นยังไงรองเท้าคู่นี้ไม่เข้ากับชุดเลยแต่ส่วนใหญ่เป็นการกังวลที่เกินไปทั้งสิ้นนะครับ เราเองคิดว่าคนอื่นให้ความสำคัญกับเรามาก แต่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่มองเราอยู่ไม่ใช่คนอื่นแต่เป็นตัวเอง เราติดตั้ง ซี ซี ที วี ไว้ในใจเพื่อตรวจสอบตัวเอง แล้วลองคิดว่าคนอื่นสนใจเราอยู่มากนะครับ คราวนี้ต้องปิด ซี ซี ที วี นั้นซะนะครับ แล้วก็ปล่อยวางตัวเองจากการเป็นศูนย์กลางอย่างเงียบๆนะครับ กรณีนี้ คือสำหรับบุคคลปกตินะสำหรับบางคนเนี่ยนะฮะที่เป็นคนเด่นคนดังในสังคมอาจจะมีคนสนใจทุกอิริยาบถจริงๆ อันนั้นเป็นเรื่องจริง แต่ว่าในกรณีปกติวันทำงานปกติมาออฟฟิศปกติอะครับ มันก็ มีอะไรผิดพลาดได้บ้างนิดหน่อยนะฮะปล่อยวางเราจะสบายใจขึ้น ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับ สวัสดีครับ
five Minute Podcast Improve Every Minute Presented by
ศรีจันทร์แป้งม่วงเจนทู